เช้าวันจันทร์ที่ 15 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 คปท.สปปส. กองทัพธรรม และประชาชนคนดี รวมพลังกันจัดโรงบุญแจกอาหารฟรี และยังมีอาหารมังสวิรัติอีกด้วย แจกตลอดวันจันทร์ของเดือนกรกฎาคม เนื่องจากถวายเป็นพระราชกุศล วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล บริเวณรอบๆสะพานชมัยมรุเชษฐ์ และบริเวณนางเลิ้ง โดยเริ่มแจกอาหารประมาณ 9 นาฬิกา มีเมนูอาหารหลากหลายอย่าง จากน้ำใจของพ่อแม่พี่น้องที่ร่วมบริจาคอาหารมาแจก เช่น ผัดหมี่ มักกะโรนี และกุ้ยช่าย บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น จากพี่น้องที่มารับอาหาร ผู้ให้ก็มีความสุข ผู้รับก็มีรอยยิ้ม และมีกิจกรรมแจกสติกเกอร์ ไม่นิรโทษกรรม ม.112 โดยมีอาจารย์หมอเขียว และตัวแทนจากคปท.สปปส. มาร่วมเดินรณรงค์แจกสติกเกอร์ในครั้งนี้ บริเวณตลาดนางเลิ้ง พี่น้องส่วนใหญ่ต่างยินดีในการรับสติกเกอร์ ร่วมด้วยช่วยกันปกป้องชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์